ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงหนุมาน พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานนั้น ปรากฏพุทธคุณทางด้านการปกครองแคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับข้าราชการทหารและตำรวจ พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมาน ยังแบ่งแยกพิมพ์ย่อยออกไปอีก เป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานใหญ่ พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานเล็ก หาวเป็นดาวเป็นเดือน และพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานแบกแท่น ซึ่งในแต่ละพิมพ์ก็จะมีจุดตำหนิการพิจารณาที่แตกต่างกันไป พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานใหญ่ มีจุดชี้ตำหนิดังนี้ องค์พระประธานแลดูล่ำสัน พระเกศจะเป็นตุ่มนูน เกยผ้าเส้นซุ้มด้านบน มีเส้นพิมพ์แตกที่ตัวอะทางด้านขวาขององค์พระ รูปร่างคล้ายนกบิน และเส้นพิมพ์แตกจากขอบแม่พิมพ์โค้งขึ้น ไปชนหัวตัวอะ ด้านซ้ายขององค์พระ ปลายหางตัวมะจะติดต่อกับพระกัน และมีเส้นต่อโค้งไปชนกับขอบแม่พิมพ์ด้านซ้ายมือขององค์พระ องค์ที่ติดชัดที่หน้าหนุมานจะสังเกตเห็นเส้นลากจากดั้งจมูกลงมาล้อมขอบตา นิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายของหนุมานจะแหลมคมคล้ายหนาม และปลายนิ้วมือแอ่นโค้งชนเส้นขอบแม่พิมพ์ เส้นขอบแม่พิมพ์ด้านล่างขวามือขององค์พระแกะเกิน จะมีเนื้อเกินเป็นวงกลมเล็ก ปลายนิ้วเท้าด้านขวาของหนุมานจิกลงเชื่อมต่อกับเส้นปลายผ้า ส่วนพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานเล็กหาวเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานจะมีรูปร่างเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่ และทำท่าทางคล้ายเหาะเหินเดินอากาศ สำแดงอิทธิฤทธิ์อ้าปากกว้างเหมือนกำลังหาว เป็นดาวเป็นเดือน การพิจารณาตำหนิแม่พิมพ์มีดังนี้ องค์พระประธานบอบบางกว่าพิมพ์ใหญ่ พระเกศมาลาอยู่ห่างจากเกล้าพระเมาลี ลำพระองค์ทั้งสองด้าน จะผายออกและเว้าโค้งด้านล่างปรากฏชัดเจน หัวโตอุด้านขวาขององค์พระ มีเส้นแตกเป็นขีด ด้านข้างของตัวมะ ทางด้านขวาขององค์พระจะมีเส้นแตกเฉียงลางๆมุมขยักที่ตัวอุด้านซ้ายขององค์พระเป็นเส้นขีดแหลมยาว กีบบัวล่างกีบที่สองทางด้านขวาขององค์พระจะเป็นกีบเส้นคู่ขนาน ศีรษะด้านหลังของหนุมานจะมีติ่งแหลมคมและชัด หางหนุมานยาวจรด ส้นเท้าขวา ระหว่างทั้งสองของหนุมานจะมีตุ่มนูนอยู่ที่พื้น เหลือหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานทรงแบกแท่น Tee Review จะนำมาเล่าให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่ง ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ